สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับเรากันอีกเช่นเคยค่ะ เย้ เอ้ย และในวันนี้นะคะเราก็จะมา ทำอะไรกันดี แต่ก่อนที่จะทำอ่ะ ทุกคนดู ฟ้า มันมืด มันจะมืดอีกแล้วเหรอ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอ้โห จะให้นอนอย่างเดียวเลย เปิดมาก็จะให้ฉันนอนอย่างเดียวเลย นอนก็นอนฟะ โอเค นอนกันดีกว่า เช้าเรียบร้อย อุ๊ย เอ้ย ไปตัดไม้กันดีกว่า ไปตัดไม้ กันดีกว่านะ ขึ้นไปบนยอดเขาก็จะเจอกับต้นไม้นี้ โอ้ โอ้ my god มันช่าง Amazing จริงๆ ต้องระวังเด็ดขาด อีนี้ก็ขุดไปเลย ทุกคนอาจจะเห็นเมื่อกี้นะว่าทำไมมันถึงมีไอ้ตรงนี้ ถ้าเรากดติดตามใคร ใครถ่ายคลิปมันจะขึ้นมานะคะทุกคน ใช่ ตัดเสร็จแล้ว โอ้ สูงเหมือนกันนะเนี่ย ไปตัดต่อดีกว่า เพราะไม้สำคัญในชีวิตเรามากกว่านะ แต่แม่ อุ๊ย แม่ก็สำคัญนะ ใช่ โอเค ขุดไปต่อ อยากจะบอกว่า Minecraft เนี่ยมันจะมีเสียงแปลกๆด้วย ขุดได้ต่อขนาดมันสูงขนาดนี้นะเนี่ย ต้องใช้ความพยายามอย่างที่สุด โอเค ที่มีตรงนี้อีกเราก็ตัด อุ๊ย แกะสีดำ ขุดเลยจ้า ขุด ต่อไป แค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอ อุ๊ย ตรงนู้นมีถ่านอะ เราต้องอ้อมไปฝั่งนู้นนะฮะ เอ๊ะ ตรงนี้ก็มีว่ะ อ่ะ ต่อ ต่อ โอ้ เกือบตก เฮ้ย อุ้ย เออ อุ๊ย โอ้ย แล้วจะหล่นมาทำเพื่ออะไรอ่ะ อุ๊ย เลือดเกือบลด เลือดเกือบ เอ้ย เกือบตาย เอ้ย อะไรวะ อ้าว หลงทางบ้านอยู่ไหนอะ บ้านอยู่ไหน หลงทางแล้ว เคยเห็นแม่น้ำนั้นอยู่นั่นไงบ้านของเรา แม่น้ำนี่ทำมาจาก อะไรสักอย่างไม่รู้อะ อุ้ย นึกว่าจะหาทางกลับไม่เจอ โอ้ย ยังขุดถ่านไม่สะใจเลยอะ ไปขุดเหมืองตรงนู้นไหมอะ ขุดตรงนี้ก็ได้นะ นี่สามารถขุดหินได้ แต่ยังดีกว่านะ มีไม้ตรงนี้ด้วย โอ้ มีแกะเยอะมาก แล้วเราจะปลูกต้นไม้ไว้ตรง นี้ ต่อไปก็ นี้ ไปเข้าบ้านกันดีกว่า ชึบ มาดูกันว่าเรามีอะไรมาบ้าง ที่เรามีก็มีไม้แล้วก็ดิน มีอะไรไม่รู้นะ ก็ถ่าน โอเค ขยายพื้นที่เพื่อเราจะทำห้องนอนกันค่ะ โอเค ขุดต่อไป ขุดเลย ขุดตรงนี้อีก นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เราก็ย้ายเตียงนอน เอามาไว้ตรงนี้เลย ของทุกอย่างเราก็จะมาย้ายนะคะทุกคน ตอนนี้ของมีในตัวเรานะคะทุกคน ทำต่อ ทำนี้ไม่ได้ไอ้บ้า อะ โอเค กว่าจะได้ อะ ต่อ แล้วก็เก็บของ อยากจะบอกว่าตอนนี้หินอย่างเยอะ เก็บของไปเลยจ้า หิวเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันก็จะกินเอง อ่ะ ไม่ปนกันไม่ปนกันติดไฟซะหน่อย เพื่อความสว่าง โอเค นี่ อ่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ต้นไม้ที่เราปลูกเดี๋ยวมันก็โตเอง ใช่ เฮ้ย ไม่มีอะไรทำเลย เอ๊ะ พี่อู๋จุนเขาถ่ายคลิปแล้วเหรอ หรือไม่ใช่อ่ะจำชื่อช่องพี่อู๋จุนไม่ได้ เอ้า คนสมองเสื่อมนะคะทุกคน เอาอีกแล้ว นี่ฉันได้ต้นไม้มาอีกหนึ่งอัน ปลูกไว้ตรงนี้เลยจ้า และอันนี้ก็ปลูกไว้ตรงนี้ อุ้ยต้นไม้ที่เราปลูกมันโตแล้วทุกคน โอ้ my god โอ้ my god มันสุดยอดมากเลย โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า อ้าวบ้าน บ้าน อ่ะ บ้านอยู่นู่น เอ้ย เอ้ย มาได้ไงนะ ขอโทษครับพี่ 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 ผมมีลูกอยู่ อะไร อ้าตัวเมียนี่หว่า เฮ้ย จะเข้ามาทำหาอะไรเนี่ย ใช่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  อ่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย